เดี๋ยวเราตามพ่อนะครับ มาจับปลา หว่านแห หว่านแหจับปลานิลนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ครับ พ่อหว่านแล้ว เรามาดูผลงาน จะได้ไหม จะได้ไหม
ไม่มีหรอก ตาทองเป็น
ไม่ต้องลงไปด้วย เฮ้ย ได้ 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 นี่ ได้หนึ่งตัวแล้ว
โอ้ย ได้เรือเลย เนี่ยอยู่บนว่ะ
แหมันไม่ได้กาง แหมันอยู่บน นี่ได้
ติดไม้นี่ว่า
ได้สองตัว เฮ้ย ได้เยอะ สี่ตัว
มันติดไม้ดิ
ไม่เป็นไร ได้สี่ตัวก็เยอะแล้ว
เอาหน่อย ทำไมกดได้ เอามากด
ยกขึ้นมาก่อน ยกขึ้นมาก่อน
เอามา
น้องเพลงจับใส่กระป๋อง ใส่ครุเรา
ใส่กระป๋อง
เดี๋ยว เอานี่ก่อน เอามา
นี่เห็นไหม
ถ้าไม่ถูกไม้เยอะกว่านี้ดิ
เออ ถ้าไม่ถูกไม้ได้ตั้งหลายตัว นี่สี่ตัวก็พอแล้ว
พอ พอก็พอ
ให้นี่จับตัว
ไม่ มันไม่โดน อย่าไปจับครีบมันสิ
ไม่ มันปาก
มันปากเดือดตายเอาเองก็ได้
มันปากเลยนะ ถ้าปลาดุกไม่จับได้
จับหัวมัน อย่าจับครีบ ถ้าจับครีบมันก็โดนมือเรา
พอกินไหม
พอ ทั้งสี่ตัวแล้ว
เฮ้ย แช่ มันอ้วน
เพื่อย่างกินเพื่ออร่อย ถ้าวันนี้เห็นก็ได้ไปแล้ว ปลาเราไม่ต้องซื้อ เนี่ยบด ถ้าไม่โดน ถ้าไม่ถูกไม้ได้เยอะ
ใช่ มันอยู่บนไม้ โอ้ ตัวอ้วนเลย
พอก็พอกันเถอะเรา
พอแล้ว จับพรุ่งนี้ก็ยังได้
เมื่อวานนี้ก็เยอะอีก
ถ้าหว่านอีกหมดเยอะ เราก็กินไม่หมดอีก
ถ้าจะกินอีกก็ให้โทรให้ตาหว่านให้ก็ได้ ตาก็มา
ตาตึกมานี่ ตามาเอาตึกมันยัง
ตามาเอา ตาก็อยู่ที่
อ้าว
เรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้มีได้สี่ตัวนะครับ
นี่ปลาสลิด
อ๋อ นี่ปลาสลิดบ่อนี้ มันเป็นปกปลานิล ปลาดุกก็บ่อโน้น เรียบร้อยครับ บ๊ายบาย ตามมาตลอดเลยสองตัวนี้